สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการพาร์กินสันวาไรตี้รายการที่อัดแน่นไปด้วยความรู้และสาระดีๆเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันค่ะสำหรับวันนี้นะคะปอนะคะเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีสาระความรู้ดีๆ อะไรมานำเสนอทุกท่านมาติดตามกันได้เลยค่ะ ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยอาการของผู้ป่วยจะมีอาการก้าวสั้นก้าวไม่ออกเดินติดนะคะทำให้มีการสะดุดหกล้มได้ง่ายนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยทุกคนนะก็จะไปโฟกัสที่การออกกำลังกายแบบยืดเหยียดหรือเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขากันใช่ไหมคะโดยที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะละเลยนะคะส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเท้าและข้อเท้าไปนะคะปอจะบอกว่าเท้าและข้อเท้าเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะในการที่เราจะก้าวเดินได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะปอจะมานำเสนอวิธีการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงในส่วนของเท้าและข้อเท้ากันค่ะค่ะสำหรับท่านะคะในการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ความแข็งแรงให้กับเท้าและข้อเท้าของเรานะคะปอเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะก็คือในส่วนแรกเนี่ยคนไข้สามารถทำด้วยตัวเองได้นะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนไข้เนี่ยไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีญาติหรือมีผู้ดูแลนะคะในการที่จะช่วยในการไกด์หรือว่าจับเท้านะคะแล้วให้คนไข้เนี่ยออกแรงตามนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของท่าแรกนะคะเราจะให้คนไข้นะคะออกแรงกระดกข้อเท้าขึ้นให้สุดนะคะและถีบปลายเท้าลงจนสุดเลยนะคะการกระดกข้อเท้าขึ้นลงที่ถูกต้องก็คือต้องกระดกขึ้นจนน่องตึงเลยนับครั้งหนึ่ง สอง สามและถีบปลายเท้าลงนะคะจนหน้าแข้งตึงเลยทำแบบนี้นะคะนับเป็นหนึ่งครั้งกระดกขึ้นนับหนึ่ง สอง สามและถีบลงนับหนึ่ง สอง สามนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะในส่วนที่คนไข้นะคะไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะผู้ดูแลนะคะจะทำการจับที่ข้อเท้านะคะส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราจะจับที่หน้าเท้านะคะหรือปลายเท้าและช่วยในการกระดกขึ้นนะคะพอเรารู้สึกได้ว่าน่องตึงแล้วเราจับถีบลงแบบนี้นะคะช้าๆเนาะท่านี้เนี่ยนะคะในการทำช้าๆเนี่ยนอกจากจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะคะความยืดหยุ่นของเท้าและข้อเท้าแล้วนะคะยังเป็นการไล่นะคะน้ำเหลืองหรือว่าของเหลวนะคะกลับเข้าต่อมน้ำเหลืองด้วยในส่วนคนที่มีอาการเท้าหรือข้อเท้าบวมนะคะท่าต่อไปนะคะจะเป็นการบิดปลายเท้าเข้าออกนะคะอ่ะบิดปลายเท้าเข้าด้านในค่ะบิดปลายเท้าเข้าด้านในแบบนี้แล้วก็บิดออกนะคะ อ่าบิดออกตอนบิดออกคือนิ้วก้อยเนี่ยจะต้องออกด้านนอกบิดเข้านิ้วโป้งนะคะหันเข้ามาชนกันบิดเข้าและบิดออกถ้าคนไข้ไม่สามารถทำได้นะคะอ่ะผู้ดูแลนะคะจะจับที่ข้อเท้าและบิดเข้าแบบนี้พร้อมกับบิดออกนะคะถ้าคนไข้พอจะมีแรงนะคะเราสามารถไกด์ด้วยตัวเองได้นะคะเราไกด์ให้คนไข้แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยออกแรงนะคะตามมือเรา แบบนี้นะคะท่าต่อไปค่ะจะเป็นการหมุนนะคะหมุนปลายเท้านะคะหมุนเข้า อ่าอันนี้หมุนออกก่อนนะคะอ่าหมุนออกค่ะ หมุนออกนะคะหมุนออกพร้อมกันสองข้างเอานิ้วโป้งนะคะวาดเป็นวงกลมเลยนะคะอ่าเสร็จแล้วก็หมุนเข้าค่ะ ใช่ค่ะเช่นกันนะคะถ้าคนไข้ไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้หรือว่าทำแล้วเริ่มรู้สึกงงๆและเรานะคะจะเอามือเราเนี่ยเป็นไกด์ไลน์ให้คนไข้เนาะพร้อมกับบอกให้เขาเนี่ยออกแรงตามนะคะโดยทุกท่าเนี่ยเราจะไม่ทำเร็วๆเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อเนาะแล้วก็หมุนออกแบบนี้นะคะ ทุกท่านะคะทำได้ทั้งหมด สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะเช้ากลางวันเย็นได้เลยและท่าสุดท้ายนะคะอันนี้นอกจากเท้าและข้อเท้าที่ปอบอกไปช่วงแรกว่าสำคัญมากนิ้วเท้าก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ โดยนิ้วเท้านะคะเราจะให้ผู้ป่วยเนี่ยนั่งวางเท้าราบกับพื้นเลยพร้อมกับจิกนะคะจิกปลายนิ้วแล้วก็เกร็งค้างนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็ค่อยปล่อยอ่าปล่อยนิ้วเท้าค่ะปล่อยได้เลยเราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะการที่ออกกำลังกายแบบการเกร็งค้างเนี่ยไม่ต่างกับการที่เราให้เวทนะคะหรือว่าใส่ถุงทรายเลยเนาะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อเช่นกันนะคะทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเช่นกันนะคะอย่าลืมเอากลับไปทำกันนะคะ